คลิปนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานเท่านั้นนะครับ ไม่แนะนำให้ใครเล่นตามหรือทำตามนะ ดูอย่างเดียวก็พอจะได้ไม่เจ็บตัว สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้เราอยู่กันในเว็บ NASA หกหนึ่งเก้า เกม Candy Village เกมใหม่ค่าย พี พี แต่ผมดูรูปแล้วแม่งน่าจะเหมือนกับ Sweet Bonanza แน่เลย ใช่ไหม ดูนะแป๊บนึงนะ ผมว่าน่าจะใช่ Scatter ปรากฏวงล้อทั้งหมด ยังไงวะ หลังจากกดหมุนทุกครั้งจะจ่ายเงินที่ชนะรางวัล เฮ้ย อ่ะ มีตัวคูณเหมือนกัน ผมว่าใช่แล้วแหละงั้นอะ ไป ไม่ต้องอะไรเยอะครับ งบ ยี่สิบเค นี่ไง สี่ตัวเหมือนกัน เหมือนกันแหละ มึงจะออกมาทำไมซ้ำๆวะ นี่ไง ใช้แปดตัวเหมือนกัน คูณสี่ โอ้ เราก็นึกว่ามีทีเด็ดอะไร โธ่เอ้ย ลุงนี้ไปปั่นไอ้ Day of Death ต่อดีกว่า คาใจ คูณสิบหก ไม่มีอะไรครับ ก็คิดซะว่าเป็น เอ้ย แถมว่ะ ตัวคูณนะ ตัวคูณไม่ลงครับ แต่แถมห้า free spin Sweet Bonanza ผมให้ อุ้ย คูณร้อย โพดำ ไม่ได้ สี่รอบ สามรอบ โพดำขาดหนึ่ง เออ น้ำเต้า แล้วก็ตัวคูณไม่มี กูว่าแล้วไง โอเค รู้เรื่อง ไป สี่พันครับ ถ้าแตกสักหน่อย บวกสักหน่อยผมพอนะ แค่อยากมาลองดูเฉยๆนะครับ ว่ามันคือเกมอะไรแบบไหน แต่พอเข้ามาเห็นรูปก็ อ๋อ ขึ้นมาทันที แต่แตกให้หน่อยเถอะ คุณยี่ ต่อ อย่างวะ เลมอน แห้วแห้ว น้ำเต้า เอ้ย มังคุด น้ำเต้าสวยครับ คูณยี่สิบห้าอยู่ตอนนี้ คูณเพิ่มไหม ลูกชิ้นก็มา โพดำก็มี น้ำ อืม คูณน้อยว่า คูณยี่สิบห้าหกพันแปดครับ ต่อเป้า สวยไปเรื่อยๆ ไปอีกโพดำ เฮ้ยมังคุดมาโพดำขัดสองเฮ้ยดอกจิกมาก่อน อืมสวยครับ จัดไปอีกสี่พัน อะไรแพงผมยังไม่รู้เลยนะน่าจะเป็นหัวใจปะ น้ำเต้ามา แห้วครับ เลมอนเมลอนแถมไหม ไม่แถม คูณแค่สาม แห้วแห้ว จบไม่มีตัวคูณ โอเคพอใจบวก หกพันแยกย้ายครับเจอกันใหม่คลิปหน้าเพราะว่าเกมมันก็เดิมๆแหละบ๊ายบายครับ